เอาผีเสื้อสีฟ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอะไรจะพี่เชอเม
แม่จ๋าดูทหาร ข้างล่างเป็นทหาร
ว้ายมันมีอะไรเนี่ย ทหารมาทำไมกันเนี่ย อุ้ยจะมารบเหรอ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะนี่สองสาวกำลังทำอะไรกันเนี่ย
แม่ แม่
ว่าไงมินดา
แม่ ผีเสื้อ
โอ้ยอูอ๋อผีเสื้อโอ้ยผีเสื้อแมลงสวยบินเกาะแขนแม่นะจ๊ะ โอ้ยเพื่อนๆผีเสื้อน่ารักมากเลยอะไหนขอแม่ดูหน่อยสิคะมินดา โอ้เพื่อนๆผีเสื้อบินมาเกาะมือแม่จ้ะ น้องมินดาพาผีเสื้อมาหาแม่นะคะ ว้าย อะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยเชอมี่นี่มันอะไรเกาะแขนแม่โอ้ยแมงป่องโอ้ยแมงป่องมาเกาะแขนแม่ได้ยังไงอุ้ยกัดแม่แล้วอุ้ยเจ็บปวดมากเลยอุ้ยเป็นแมลงมีพิษเป็นสัตว์อันตรายอะเด็กๆเจอแมลงป่องอย่าเข้าไปใกล้นะจ๊ะเอ้ยแมงป่องแมงป่องนะคะอย่าเข้าไปใกล้เชอมีแมลงมีกี่ขาคะ
แมลงเหรอ
แมลงจ้ะ คุณครูสอนยัง
แล้วผีเสื้อ
กี่ขาคะ
มีกี่ขา
ผีเสื้อเป็นอะไร
สี่ขาเนี่ย
<laughs> ไหนมันมีอะไรบ้างมาโชว์เพื่อนๆดี นี่กำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้โหนี่มันเป็น
แม่ แม่
จ้าจ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ
แม่จ๋า
สัตว์ ต่างๆทั้งแมลงทั้งสัตว์อุ๊ยนั่นตัวอะไรไต่อยู่ฝาบ้านอ่ะเชอมี ตัวอะไรอ่ะมันอุ๊ยนั่นมันปวกนี่มันจะไปเจาะบ้านเธอหรือเปล่าจัดการ เดี๋ยวป
โอเค
วกจะกินบ้าน
ยาฆ่าบวก
<laughs> โอ้ยฉีดยาฆ่าปวกไปแล้ว โอ้โหนี่เป็นจิ๊กซอว์ 3D ของเด็กๆจ้า
แม่จ๋าดูใช่
จ้าจ้าจ้าโอ้ยนี่อะไรอ่ะ
แม่ดูจระเข้มันกำลังคุยกับช้าง
อ๋อคุยกันใช่ไหมคะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ต่อสู้กันนะ
เต่าทอ
โอ้เป็นเพื่อนกันโอเค
งเต่าทอ
แล้วมีใครอีกอ่ะโอ้ยเต่าทองก็มา
ง แม่จ๋าดูทหารผีเสื้อ
เต่าทองจ้าจ้าทหารก็มารบนะคะเนี่ยโอ้ยทหารก็มากับเขานะจ๊ะ มินดามีอะไรบ้าง
แม่ แม่ผี
นี่มีปลาปลาน่ารักนี่
แม่จ๋าทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
จ๋าทำมืออย่างนี้ทำมือยังไง
แม่ดูผีลูกผีเสื้อ
โอ้ยเจ็บปะโอ้ยนี่โดนหอยแม่นแม่โดนหอยแม่นที่มือ
แม่ แม่ดู
โอ้ เชอมี อะไรอ่อย แมวหรือเสือ
เสือ
เสือเหรอจ๊ะทำไมมันน่ารักเหมือนแมวเลยอะ โอ้โห หลงคิดว่าเป็นแมวนะคะ
แม่
เด็กเข้าไปใกล้มันจะงาบคอนะจ๊ะเนี่ย
ดู แม่มาดูน้ำตกปันติดามีผีเสื้อ
นี่อะไรคะ
เธอจะไปหรือว่าจะไปไหมเดี๋ยวพ่อพาไป
ป วกขึ้นเครื่องบิน
เดี๋ยวพาไปวันเสาร์เนี่ยเธอจะไป
ปวกขึ้นเครื่องบินได้เหรอเธอมีไหนจ๊ะเอาเครื่องบินมาให้เพื่อน
ไปไหม
เพราะมันจะน้อยไปปัน
ดูสิ
ไปไหมไปไหม
ติดา เราจะได้
นี่มีเครื่องบินด้วย
ไปจับผีเสื้อไป
โอ
เออ้ไป
นี่จ้ะปวกขึ้นเครื่องบิน
วันเสาร์จะถึง อีก
แม่ดูผีเสื้อ
นี่อะไรจ๊ะเด็กๆม้าน้ำ
แม่ดูแมวน้ำ
เอ้นั่นตัวอะไรบินมาน่ะมาเกาะมือแม่สิจ๊ะ
ผีเสื้อ
โอ้ยผีเสื้อสวยงามมากเลยนะมินดาไหนจ๊ะแม่ขอดูผีเสื้อหน่อยเพื่อนๆดูสิคะ
ผีเสื้อน่ารัก
มินดาผีเสื้อมาเกาะมือแม่
แม่ ยุงกัดแม่
ว้ายยุงกัดแม่มินดาตบยุง
แม่ไม่โดนยุง
ไม่โดนมินดายุงมินดาจัดการ
แม่
โอ๊ยตบยุงมินดาเดี๋ยวยุงกัดเราตบยุงให้ได้ <laughs> โอ้ ตบยุงตบยุง ฉันคือผีเสื้อตัวน้อยโบยบินไปเรื่อยๆไปพบกับมือเด็กน้อยที่น่ารักฉันขออยู่ในมือเด็กน้อยที่น่ารักนะคะ โอ้ยผีเสื้อถูกใจมินดานะ
คิดจะไป แม่มันกัด
ไหนเขียดตะปาดอยู่ไหน
มัน กัดแม่มันกัด
จะว้ายเขียดตะปาด เชอมีเขียดตะปาดขายาว
แม่มันกัดแม่
เด็กๆรู้ไหมคะนี่อะไรเอ่ย
สิงโต
สิงโตเขาคือเจ้าป่า
ตุ๊กแก
นะจ๊ะนี่ราชสีห์เจ้าป่าสิงโตไล่อ่อนภาษาอังกฤษนะจ๊ะไล่อ่อน
ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เก็บรวมแป๊บนึง
ตุ๊กแก
วาย
ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
ไดโนเสาร์อะไรร้องตุ๊กแก
ตุ๊กแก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 
พี่ชามีนี่มันไดโนเสาร์ค่ะไม่ใช่ตุ๊กแก
ปีตี ปีตี
มาร้องตุ๊กแกตุ๊กแกได้ไงแม่ก็ตกใจนึกว่าในบ้านมีตุ๊กแกที่ไหนได้ไดโนเสาร์นะคะสงสัยไดโนเสาร์อยากเป็นตุ๊กแก
แม่จ๋า
โอ้โหมันเยอะแยะมากมายสัตว์บกสัตว์น้ำเหล่ามาลงแมลงนะคะ
แม่จ๋ามาแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า
มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยมีเครื่องบิน
แม่บัว แม่บัวอยู่ไหนเราจะเอา
มีเครื่องบินมีจรวดปวกอยู่นี่ปวก อันนี้ปวกไม้จัตวาไม้จัตวาอุ้ยนี่อันเนี้ยตัวเนี้ยน่ารักจะมีอะไรเอ่ย
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่บัว
จะมีอะไรจ๊ะ
แม่บัว
ปลายูนิคอร์น <laughs> จ้าปวกอย่ากินบ้านนะปวก
แม่บัวแม่บัวแม่บัว เฮ้ย
ฉีดยาฆ่าปวกเลยตายสิปวกตาย
เฮ้ย
<laughs> ฉันคือหอยทากแสนสวยจ้ะ ฉันเดินได้ช้าๆช้าๆตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะจ๊ะ
บอก
อ้าวเจ้าปวกไปไหนมา ฮะ
ไปกินบ้าน
ไปกินบ้านมาเหรอโอ้ยแกอย่ามากินฉันนะฉันเป็นหอยทากแสนสวยแกอย่ามากินฉันนะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวสิงโตมาจัดการ
โอ้ยหนีหนี
เฮ้ยเดี๋ยวสิงโตมาช่วย
โอ้ยสิงโตจัดการปวก เด็กๆนี่อะไรฮะ
เจ๊หง
อะไรนะจ๊ะ
เจ๊หง
ฮะ จะมีนี่มันอะไรจะมีดูดี
เจ๊หงไง
อะไรคือเจ๊หงลูก ฮะนี่มันแมลงวันนะจ๊ะ
ไม่แมลงวันเป็นเจ๊หง
ใครบอก ใครบอกจ๊ะ ใครบอกจ๊ะ
พ่อ
บ้าพ่อไม่เคยสอนนะ นี่คือแมลงวันเป็นเจ๊หงเจ๊หงได้ไง
ไม่ใช่ ธงชาติบอกว่านี่คือเจ๊หง
โอ้โหแมลงวันที่ไหนเขาเรียกเจ๊หงเล่า <laughs> อุ้ยเด็กน้อยนะคะ โอ้ยและตอนนี้ก็มีผีเสื้อแสนสวยมาเกาะที่มือแม่อีกหนึ่งตัวแล้ว สวยมากจ้ามินดา อะไรจ้ะน่ะฉลามก็มา
แม่จ๋าแม่อันนี้แม่ทำมือคนเล่นน้ำอยู่สิเล่นน้ำในนี้
ผีเสื้อผีเสื้อโบยบินไปนะจ๊ะ
แม่จ๋าเล่นน้ำในนี้แล้วอ่ะคนก็เห็นปลาฉลาม
ไหนไหนอ่ะ
คน ก็นึกว่าอันนี้คืออะไรสิ
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะน่าสนใจจังเลยอ่ะเนี่ยอะไรอยู่ในน้ำตรงเนี้ยอะไรอ่ะ จะลอยไปไหนฉันเอาไม่ถึง เราหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันอีกสิคะมีอะไรอีกบ้าง ฉลามเมื่อกี้ฉลามมาเราเห็นฉลาม มีอะไรอีกอะพี่เชอมีโอ้ยไดโนเสาร์เยอะแยะเลยเด็กๆนี่
พี่เตือน มีพี่เตือนมีพี่เตือน
นี่ไดโนเสาร์เอาผีเสื้อก็มานะจ๊ะเดี๋ยวหาแบบไดโนเสาร์ให้เพื่อนๆดูซิมีแบบไหนบ้าง
แม่พี่เตือนกับแม่
นี่ จ้าจ้าจ้าไหนอีกจ้าไดโนเสาร์อยู่ไหนอันนี้ไดโนเสาร์ที่เป็นตุ๊กแกเมื่อกี้นะคะเด็กๆอยู่ไหนอีกจ้าเชอมินดาเชอมีหาไดโนเสาร์กันสิคะ
โอเค
ไหนเอ่ยมีอีกไหม ไหนอะชะมีโอ้วายฮิปโป <laughs> ไม่ใช่ไดโนเสาร์
โอเค
ไหนอะไดโนเสาร์ของเรามีอีกเปล่ามาโชว์เพื่อนดิ อยู่ไหนอะ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มีแค่
แม่จำได้ว่าไดโนเสาร์เรามีเยอะอยู่นะ
อยู่นี่
ไหนอะวายอันนี้โอ้นี่นะจ๊ะไดโนเสาร์อีกหนึ่ง ไหนเอ่ยนี่ตัวนี้เขาจะลอยน้ำได้นะ ปลาหมึกน้อยน่ารักใครชอบกินปลาหมึกเอ่ย นี่พี่เชอมียกมือเลยชอบกินปลาหมึกนะคะ มันมีปลาหมึกสองแบบนี้จ้าโน่นโน่นเชอมีน่ะตัวสีชมพูเอามาให้เพื่อนดูสิ นี่หยิบมาให้แม่สิคะนี่ ปลาหมึกเรามีสองแบบอุ้ยนี่นะคะ
แม่นี่ก็ปลาหมึก
อันนั้นแมงกะพรุนมินดา
ปลาหมึก
อันนี้แมงกะพรุนมาให้เพื่อนดูด้วย นี่ มีปลาหมึกสองตัวกับแมงกะพรุนนะคะ แมวน้ำน่ารัก ฉลามหัวค้อน อันนี้เขาเรียกฉลามหัวค้อนนะจ๊ะ
แม่
เดี๋ยวเราเอาเครื่องบินโชว์เพื่อนๆกันเครื่องบินแล้วก็ยานพาหนะไหนนี่
แม่จ๋าแม่
มีอะไรอีกไหนเชอมีเอามาอีกแล้ว
แม่ แม่ดูผิด
นี่อีกหนึ่งลำเครื่องบินมีอีกไหมจ๊ะพี่เชอมี
แม่แม่แม่ดูนะ
นี่เป็นเรือดำน้ำอุ้ยเรือดำน้ำมีสองแบบเลยอ่ะสองลำใหญ่เลยนะเพื่อนๆนี่
แม่จ๋าแล้วก็ นี
มีอะไรจ๊ะมีเรือใช่ไหมอันนี้เรือสำราญ
่
เรือแบบท่องเที่ยวอ่ะ
แม่น้องให้แม่เอาอันนี้
อันนี้เรือนี่เรือจ้ามินดา
น้องให้แม่เอาอันนี้
อันนี้อะไรจ้าพี่เชอมี
จรวด
จรวดโอ้โหจรวดเตรียมพุ่งทะยานขึ้นฟ้านะจ๊ะ เชอมีแม่ขอ size N
ได้
size N size N อยู่นี่
ค้นหาก่อน แม่
แม่เห็นแล้ว ไหน ขายาวไหม นกกระจอกเทศ เด็กๆเคยเห็นของจริงกันไหมถ้าไปสวนสัตว์อาจจะเห็นนะคะตามฟาร์มตามสวนสัตว์อย่างเงี้ยค่ะขาเขาจะยาวอย่างเงี้ยเขาจะตัวสูงกว่าเราเยอะมากเลยขายาวแล้วก็คอยาวนะพี่ชมีเนาะเราเห็นของจริงแล้วใช่ไหมคะที่ไหนเอ่ย
ที่นาวาฟา
นาวาฟาร์มนั่นเองนะคะนี่
เรื่องที่ตังอ่ะ
ขออุลังอุตังอ่ะขอลิงเจี๊ยกเจี๊ยกกับอุลังอุตัง
ลิงเจ๊กเจ๊กกับคิงคอง
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกกับคิงคองคิงคองแม่พูดผิด
ทำไมแม่
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกกับคิงคองแม่พูดผิดลูก ไหนช้า โอ้อันนี้เป็น ลิงน้อย ลิงน้อยเจี๊ยกเจี๊ยก monkey นะคะเด็กๆลิงน้อย
แม่นอนนี่
และใช่ลิงน้อยน่ารักค่ะวายอันนี้สุดโหดปะเนี่ยอุลังอุตังโอ้ยดูกล้ามแขนกล้ามขาแข็งแรงมากนะ
ไม่ใช่
หนอนน้อยน่ารักเด็กๆน่ารักไหม บางคนแต่บางคนเขาก็ว่าไม่น่ารักนะจ๊ะ พี่เชอมี นี่จ้ะหนอนพี่เชอมีลิงไปทำอะไรลิงแสนซนเหรอคะ ลิงไปปีนกล่องเหรอห้อยหัวลงมาด้วยโอ้โหซนมาก
แม่ ดูผีเสื้อขึ้นเรือ
ไหนมินดา
เนี่ย
ผีเสื้อที่ไหนอะโอ้ยผีเสื้อขึ้นเรือไปแล้วเชอมี
ไหน
ผีเสื้อเอาเรือไปแล้วหนึ่งลำอะไรนะพี่เชอมี
แม่จ๋าดู แม่จ๋าลิงมันทำเหมือนค้างคาว
มันเลียนแบบค้างคาวใช่ไหมนอนห้อยหัวเหรอโอ้ยอย่างนี้เลือดลงหัวแน่ๆเลยนะเจ้าลิง โอ้โหเจ้าลิงน้อยแสนซนนะคะไปแล้วเพื่อนๆวิ่งต่อเลยค่ะและนี่แม่เจอไดโนเสาร์อีก3ตัว
แม่นี่คือน้ำ
เท่มากมีแผงที่คอด้วยนะตัวเนี้ย
แม่นี่คือน้ำ
จ้ามินดานี่ตัวที่2
อันนี้ผี
และตัวที่3โอ้ยสีแดงเลยอ่ะเด็กๆอย่างเท่เลย
แม่ดู ผีเสื้อน้ำแม่จ๋ามารวมแก๊งไดโนเสาร์แล้วก็มาเล่นไดโนเสาร์
จ้ามินดา รวมแก๊งสีอุ้ยเธอมีแม่เห็นตัวอะไรเมื่อกี้นี่ไง <coughs> อยากนำเสนอผึ้งน้อย เด็กๆ ผึ้งน้อย
แม่จ๋าอะไร
และนี่เด็กๆรู้จักไหมคะว่าตัวอะไรที่ก้นเขาจะมีไฟค่ะ
แม่
หิ่งห้อยนะมินดาเนี่ยเด็กๆที่ก้นเขามีไฟหิ่งห้อยน้อยน่ารัก
แม่จ๋าแม่ก็นี้ตัวอะไรดิ
จ๋า ตัวอะไรมินดา หิ่งห้อย อันนี้ก็เป็นแม่นนะคะเจ้าแม่นน้อยและอันนี้พี่เชอมีอยากโชว์เพื่อนๆ
แม่นี่น้องตาแก
กวางน้อยใช่กวางน้อยน่ารัก
เอาจะมา
มินดาอะไรเอ่ย
กลาง
กวาง กวางค่ะกวางกวางนะจ๊ะ
แม่จ๋า
และต่อไปนี้จะเป็นการต่อสู้ประลอง
แม่ มันเหยียบเหล็กนะ
ระหว่างไดโนเสาร์กับลิง นะจ๊ะอ้าวไดโนเสาร์ตัวนั้นมาได้ยังไงน่ะ อุ้ยเราจะต่อสู้กัน3ตัวเลยเหรอ ไหวไหมอ่ะลิงอ่ะ ลิงไหวเปล่า เริ่มทำการต่อสู้ได้เลย โอ๊ยทำไมลิงไม่เป็นอะไรเลยเราเป็นว้า
แม่คนนี้เขาเก่งเก่งมันลิง
มินดาไดโนเสาร์ของแม่ตีลังกาไปแล้ว ไดโนเสาร์มินดายังอยู่ไหมนู้นลิงลอยตัวไปแล้วลอยลำไปเลยอุ้ยลิงเก่งมาก
แม่ดูดิ
ลิงแสนซนนู่นขึ้นสไลเดอร์ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่จะปล่อยให้สองสาวเล่นจิ๊กซอว์เหล่าแมลงสัตว์ทั้งหลายตรงนี้ต่อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ